ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ผมน้ำมนต์ยังดีเนาะ
พรมน้ำมนต์ให้เราด้วย
ขอญาติโยมด้วยไหมนั่นนะ ขอญาติโยมหน่อยญาติโยมอ่ะ
ญาติโยมเชิญจ้าเชิญเชิญ
เข้าไปด้วยกันที่นั่นมา
ใครจะสูง
ทุกคนทุกคนทุกคนมาเลย
มาเลยมาคุกเข่าคุกเข่า ให้ข่าวดี ให้เจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่เขาถ่ายให้เจ้าหน้าที่
1 นาที
ว่าไม่ต้องมาหรอกเจ้าหน้าที่
1 นาที
เดี๋ยวถ่ายให้
ให้เจ้าหน้าที่เขาถ่ายให้
ครับใช่กับผม
อย่าออกไปไกลมากลูกขยับเข้ามายืน
ผู้ว่าก็มาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลย
ครับ
มาตรงนี้เลยมาคู่กัน
ผู้ว่ามาเองนะ
พนมมือทีเดียวเลยค่ะ
สวยครับทีเดียวเนาะ
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
มา
หนึ่งสอง
ยกมือด้วยครับ
ครับ
อัศจรรย์มาก
ครับ เดี๋ยวแล้วกล้องนี้หน่อยครับ
เห็นไหมล่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
หายเลยไหมพอตรวจเสร็จ โอ้โทษไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ดูที่เนี่ย
เดี๋ยวครับ
ระวัง
เทพพรหมเทวดา
ครับเดี๋ยว
พรมน้ำมนต์ให้พวกเรา
ศักดิ์สิทธิ์นะ ธนเดชนะ
ขอบพระคุณครับ
อธิษฐาน แล้วฝนพรำเลย
รอเดี๋ยวใจเย็นๆใครอยู่นานได้รับน้ำมนต์เยอะนะอยู่
เดี๋ยวผมให้อุทยาน เดี๋ยวผมให้อุทยานสักรูป
อุทยานคุณลุง
ประทานโทษประทานโทษขอเดี๋ยว
เดี๋ยวขออุทยานลูก ครับ เดี๋ยวนะครับขอลูก
ขออีกแป๊บนึง อีกกล้องสองกล้อง
ที่ดูโอเคครับ
ขออีกกล้องนึงสุดท้าย
น้องเนนฝากตัวให้พ่อคุณรามนะ
เอาต่อวิดีโอนิดนึงก็ได้สั้นๆต่อวิดีโอสั้นๆก็ได้ พอละโอเค กราบคารวะพระองค์ท่านขอให้ คณะมีความสุขความเจริญ
ป่ะ
แข็งแรงทุกคน
ป่ะอัญเชิญเลย